สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพ ทุกทุกท่านนะครับวันนี้มาชมเหรียญ หลวงปู่ทิมเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะครับ วัดระหันไร่จังหวัดระยองนะครับ เหรียญนี้สวยมากสภาพเดิมๆนะครับสร้างน้อยนะครับเหรียญหยดน้ำ สร้างน้อยไม่ผ่านการใช้นะครับเหรียญนี้ นะสองห้าหนึ่งแปดนะครับ เหรียญสร้างน้อยสภาพเดิมๆนะฮะ งดงามมาก เห็นไหมครับน้ำลงน้ำยาอะไรยังยังครบยังอยู่ครบเลยสีสันต่างๆสภาพแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรียญนี้ โค้ดต่างๆนะครับ สวยงามมากนี่ครับ ความการพิจารณาเหรียญนั้นเราก็จะดูที่ความคม นะฮะ ตรงนี้เนี่ยภาพรวมนะครับเราดูภาพรวมไล่ดูเห็นไหมครับลักษณะของเส้นโอ้โหเห็นไหมครับคมกริบขนาดนี้นะฮะ การถอดพิมพ์เนี่ยไม่สามารถจะถอดให้เส้นพวกนี้มันคมอย่างนี้ได้เห็นไหมครับ นี่ฮะ มิสามารถนะครับถอดยังไงมันก็ไม่ได้ มันก๊อปปี้ออกมามันมันเล็กมากนะครับนี่ขยายเป็นสิบ ยี่สิบเท่านะฮะ ยี่สิบ เอ็กซ์ เห็นไหมครับได้ออกมาเราจะเห็นเส้นต่เส้นต่างๆเห็นไหมครับเส้นเหล่านี้เนี่ยฮะ แค่เราหยิบปุ๊บเราตะแคงเนี่ยเส้นเหล่านี้ มันไม่สามารถถอดออกมาเป็นแม่พิมพ์ได้จากแม่พิมพ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องเกิดจาก original ปั๊มจริงๆมันเกิดจากแรงสาดแรงเค้น แล้วก็ตำหนิในพิมพ์ต่างๆเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับเห็นเส้นเหล่านี้ไหม เพราะฉะนั้นว่าแค่เส้นเหล่านี้ก็เกินพอแล้วที่เราจะพิจารณานะครับอันต่อมาก็คือการตอกโค้ดเห็นไหมครับตัวทอจะชัดมากและเป็นการตอกลึกมากนะครับนี่ครับ ลึกมากๆเห็นไหม นี่ครับแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอละเห็นไหมครับแล้วใบหน้าองค์พระท่านเหมือนมีชีวิตเลยเห็นไหมครับ เหมือนมีชีวิตเลยดูมิติไหนก็สวยงามไปหมดเห็นไหมครับโดยเฉพาะเส้นเสี้ยนต่างๆโอ้โหสวยสวยเหลือเกินครับพี่น้อง นี่ครับ มันถอดพิมพ์ไม่ได้นะครับแบบนี้ไม่มีทางเลยนะฮะ เนี่ยเส้นรัศมีเหนือศีรษะต่างๆมันถอดได้เหรอครับแบบนี้ไม่มีทางเลย มันเล็กมากนะครับเล็กมากๆนะครับ นี่ครับ ถือว่าสวยมากองค์นี้นะครับสวยมากๆด้านหลังก็เหมือนกันเห็นไหมครับ นี่ฮะ ขอบต้องปิ้นธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับขอบปิ้นธรรมชาติ นี่ฮะ พระถ้าเป็นปี หนึ่งกว่าๆขึ้นมาเนี่ยการปิ้นขอบนี่จะปิ้น เยอะนะฮะเห็นไหมครับปิ้นแทบทั้งหมดนะฮะเห็นไหมครับนี่ครับปิ้นรอบองค์เลยขอบด้านหลังนะครับกระแทกแรง นี่ครับ ลักษณะ ลักษณะแบบนี้อันหนึ่งที่ถอดไม่ได้ก็คืออะไรครับนี่ครับ รอยที่เป็นขีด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 ตามพวกเนี้ยมันถอดพิมพ์ไม่ได้เนี่ย รอยที่เป็นขีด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 เนี่ย ถอดพิมพ์ยังไงให้ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ เพราะมันมีความคมเห็นไหม เนี่ยมันถอดไม่ได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับใครถอดพิมพ์แบบนี้ได้นี่ฮะนี่ฮะ รอยฟัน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 เห็นไหมครับนี่ฮะ นี่ครับ สวยงามมากเหรียญนี้นะฮะสวยงามมากนี่ครับ สุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครชอบใครศรัทธาหลวงปู่ทิมนะฮะ สมบัติผลัดกันชมเหมือนเดิมนะครับ ชอบศรัทธาก็ แบ่งบุญบารมีกันได้นะครับผม นี่ครับ สวยงามนะครับ สวยงาม ครับผม